Nguyên yên anh nghi, đang nghi, anh nghi, anh nghi. I em toy nối, anh em toy nối. Nguyên, nôn em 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 ข่าต้มข่ายต้มพี่พอรักนอนอยู่พี่ลูกพอรักนอนอยู่เปย์ทีไวมาขึ้นพี่ไว้ไอ้ปล่ฉันหน่าทานฉันจะจลงฉันไม่อยากอยู่กับแกฉันอยากไปฉันอยากไปแล้วฉันอยากไปแล้วไม่อยากนอนกับแกเลยฉันเกลียดกแกแกชอบจับฉันอ่ะจับตรงน ฉันสวยไหมเฮ้ยน,นี่ดูมือฉันสวยเปล่านี่ยไอ้รับแล้วรักรักรับรบ่เฮ้รับอันนี้บ่ี่รับลินลินโอร้รับคีดตัวได้เนี่มันรับคีดตัวได้เนี่ยจุ้ย,นอน,น,ยน,นอนตถอนน้นใจแม่นอนจ้ะ